เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงแหล่งทุนท่านผู้ฟังครับเรื่องของคำแนะนำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อและโคนมนะครับทำประกันภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากโรคลัมปีสกินนะครับพูดคุยกับคุณสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับในช่วงแหล่งทุนครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดี วันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีต่อไปนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อบ้าน ดอกเบี้ยต่ำโดยปีแรกคิดเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นนะครับผ่อนสบายล้านละ สี่พัน บาทต่อเดือนนานหนึ่งปีนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับ นำเสนอสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำนะครับให้ดอกเบี้ยปีแรกร้อยละ ศูนย์จุดห้า ผ่อนสบายเพียงล้านละ สี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับเอาละครับมาถึงช่วงของคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำนะครับของธนาคารออมสิน คำถามคือจะคิดอัตราดอกเบี้ยปีแรกร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้นำมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้เพื่อช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษามาใช้นะครับภายใต้แนวคิดผ่อนปลนการชำระหนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อช่วยยับยั้งไม่ให้ต้องกลายเป็นหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล นะครับโดยครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถเข้าร่วมกับมาตรการการพักชำระเงินต้นก็ได้หรือว่าจะเลือกจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นไปตามแผนการชำระหนี้ที่ธนาคารกำหนดโดยมีระยะเวลานาน สิบสอง เดือนหรือนานที่สุดเนี่ยคือไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับส่วนการเลือกแผนการชำระหนี้ให้เลือกตามความสามารถในการผ่อนชำระของตนเองผ่านการ ผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo หรือทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับซึ่งขณะนี้ได้เปิดแจ้งความประสงค์จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนแล้วสำหรับข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการและยังไม่เคยใช้สิทธิ์บำเหน็จตกทอดมาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อนะครับท่านสามารถที่จะขอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญที่ มีการผ่อนปลนให้ใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อและนำเงินสินเชื่อที่ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบไปชำระหนี้เดิมกับธนาคารได้นะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับคงที่ร้อยละสองต่อปีนานถึงสิบปีด้วยกันแล้วก็หลังจากนั้นจะคิดดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดห้า ต่อปีนะครับโดยมีวงเงิน สินเชื่อร้อยละหนึ่งร้อยของเงินบำเหน็จตกทอดผ่อนชำระได้นานสามสิบปีนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือติดต่อสาขาที่ท่านใช้บริการสินเชื่ออยู่ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ส่งมอบอาหารกล่องซึ่งคัดเลือกมาจากร้านอาหารบริเวณแนวรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับภายใต้กิจกรรมที่ชื่อว่ากล่องทันใจเติมความสุขให้ประชาชนจำนวนทั้งหมดแปดร้อยกล่องด้วยกันโดยนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ นายรักวรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank เปิดเผยว่า Exim Bank ได้เปิดทำการสำนักงานผู้แทน Exim Bank แห่งที่สี่ที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับโดยมีนายจักริดปิยะสิริกุลเป็นหัวหน้าสำนักงานผู้แทนทำงานร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนภายใต้ชื่อทีมประเทศไทย ขับเคลื่อนการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศของประเทศไทยกับประเทศต่างๆในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและอาเซียนนะครับโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่จะขยายสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการไทยในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี เพิ่มขึ้นคิดเป็นยอดคงค้างเงินให้สินเชื่อประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดถึงร้อยละสี่สิบห้าจากยอดคงค้างจำนวน สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสำนักงานผู้แทนในนครโฮจิมินห์นะครับจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงแหล่งทุนท่านผู้ฟังครับคำแนะนำสำหรับเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคเนื้อและโคนมนะครับให้ทำประกันภัยเพื่อที่จะป้องกัน ความเสี่ยงจากโรคลัมปีสกินนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสมเกียรติครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์และก็ท่านผู้ฟังรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านที่รักและเคารพครับ
ครับ ครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับลัมปีสกินตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ก็เท่าที่ ทราบจากการรายงานนะครับแล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของลัมปีสกินในโคและกระบือเนี่ย
ครับ ครับ
นับว่าเป็นโรคอุบัติใหม่เนี่ยกว่าหกสิบสองจังหวัดครับคุณพิรพัฒน์ครับที่
โอ้ครับ
พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงโคกระบือเนี่ยได้รับผลกระทบครับ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้เราต้องเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรยังไงคุณสมเกียรติ
โอ้นี่โดยโดยโดยหน้าที่นะครับจริงแล้วฮะธกสไม่ไม่เฉพาะเรื่องแหล่งทุนนะครับทุกครั้งวิกฤตพี่น้องเกษตรกรเนี่ยครั้งนี้ทางด้านปศุสัตว์โดยกรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็
โดยหน้าที่เลยใช่ <laughs> ครับครับ
ร่วมกันนะครับลง เพื่อจะให้ความรู้แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคและกระบือเนี่ยได้รับ ความเข้าใจแล้วก็ร่วมกันที่จะฝ่าวิกฤต โรคอุบัติใหม่
ครับ
และธกสเองนะครับก็เห็นความจำเป็นเห็นความสำคัญเห็นความเดือดร้อนเนี่ยก็มาทำ
อืม
ระบบการป้องกันความเสี่ยงหรือเราพูดกันในแง่มุมเกษตรกรลูกค้าคือมีภูมิคุ้มกันทางการเงินมากขึ้น
ฮะ ครับ
นะก็ประยุกต์ประยุกต์ใช้นะกรณีที่ พวกพืชต่างๆนี้ก็มีระบบการประกันนะครับ
อ่าอ่าครับประกันข้าวประกันมันอืม
แล้ว ฉะนั้นแล้วเราก็คิดว่าระบบประกันเนี่ยนะโคกับกระบือก็น่าจะสามารถก่อนหน้านี้ได้นำเรียนคุณวีรพัฒน์เรามีประกันภัยโคนมนะครับ
ใช่
ครั้งนี้นะเมื่ออุบัติ การสำหรับโรคลัมปีสกินที่เข้ามาสร้างความเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
เราก็ขยายนะครับมาคุ้มครอง เกษตรกรนอกจากโคนมแล้วโคเนื้อ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำระบบการประกันภัยในครั้งนี้ เหตุผล วัตถุประสงค์สำคัญสำคัญเนี่ยบรรเทาความเสียหาย
ครับ
แล้วก็คิดว่า เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะวันนี้ครอบคลุมกว่าหกสิบสองจังหวัดเนี่ยนะจะได้มี
อืม
การพยุงตัวได้มีทุนเพื่อจะกรณีที่ได้รับผลกระทบนะโคนะเจ็บป่วยล้มตายเนี่ยนะครับฉะนั้น คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับก็ถือโอกาสนี้นะต้องกราบขอบพระคุณทางรายการนะครับที่
ครับ
ได้ทันต่อสถานการณ์นะครับ คุณสมบัติของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะคร่าวๆตัวคนก็คือเกษตรกรเนี่ยนะขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์นะเป็นผู้เลี้ยงโค จะเห็นว่าวันนี้ครับคุณพิรพัฒน์ข้าวก็ต้องขึ้นทะเบียนนะครับปลูกพืชหลักๆต้องขึ้นทะเบียนเพื่อให้ทางการก็มีข้อมูลให้คุณพิรพัฒน์แล้วก็เป็นหน้าที่นะครับผมย้ำอย่างนี้ว่าเป็นหน้าที่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับไปจดทะเบียนขึ้นให้เห็นว่าเราจะทำอะไรนะครับนอกเหนือจากนั้นส่วนวิชาการก็จะบอกนะครับทำอย่างไรเพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพเช่นนี้ครั้งนี้เช่นกันครับ
ฮะใช่ ครับ อื ม
ฮะเกษตรกรขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยนะกรณีจะเข้าสู่กระบวนการประกันภัยเนี่ยโคนะครับก็ตรวจรับรองมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและก็ปราศจากโรคภัยก็เช่นเดียวกับคนนะครับมีใบรับรองจากกรมปศุสัตว์
ครับครับ
ถัดจากนั้นเมื่อยื่นนะครับ ประชาสัมพันธ์ว่าเบี้ยประกันเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับ
ครับ
สำหรับโคนมเนี่ยแปดร้อยสิบบาทต่อตัว
ต่อตัวเลยฮะ
ระยะเวลาใช่ฮะระยะเวลาคุ้มครองหนึ่งปีสำหรับโคเนื้อเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับเราป้องกันกันไว้เนี่ยลัมปีสกินนะครับโคเนื้อเบี้ยประกันสี่ร้อยบาทต่อตัวนะครับคุ้มครองหกเดือนนะครับฉะนั้นเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งห้าสิบหกสิบกว่าบาทเท่านั้นเองครับดังนั้นก็พี่น้องเกษตรกรที่ที่สนใจเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อได้เงื่อนไขการคุ้มครองอย่างนี้ครับนะอุบัติเหตุภัยธรรมชาติอาทิเช่นไฟไหม้ฟ้าผ่าน้ำท่วมลมพายุการเจ็บป่วยแล้วก็โรคลัมปีสกินนะครับคุ้มครองวงเงินตัวละ
ครับ
สามหมื่น บาทนะครับนี่ก็
อืม
เป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้นะธกสเองนะครับได้รณรงค์เชิญชวนพี่น้องที่ ทำปศุสัตว์นะครับเข้าสู่ระบบการประกัน นะครับฉะนั้นย้ำอย่างนี้นะครับกรณีที่เป็นโคเนื้อเนี่ยนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะที่ท่านจะต้องมี ใบรับรองเพื่อ เพื่อความเป็นธรรมทั้งผู้เอาประกันและผู้ให้ประกัน
ครับ
การคุ้มครองจะเกิดก็คือโคที่มีเนี่ยนะครับ ไม่อยู่ระหว่างการรักษา
ครับ
นะครับไม่เป็นโรคนะติดต่อเรื้อรัง
ยังปกติอยู่นะฮะเอาง่าย
ภาพ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อายุโคเนื้อเนี่ยนะครับไม่เกินสามสิบหกเดือนนะครับมีส่วนหนึ่งคุณพีรพัฒน์ถ้าเป็นชมรมเขาจะมี
ๆครับ อ๋อ
เอ็น ไอ ดี หรือมีเบอร์หูครับของชิป
อ๋อครับครับ
ที่เรียกว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี เนี่ยเป็นเป็น serial number สำหรับโคนี้จะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้อาสาปศุสัตว์เองได้มีส่วนช่วยอย่างยิ่งนะครับที่ในการรณรงค์เชิญชวนนะครับท่าน
อ๋อ
ส่วนธกสเองเนี่ยนะครับท่าน ว่าการกระทรวงการคลังท่านอาคมเติมพิยาภัยศิษย์ก็ย้ำนะครับออกท้องที่ก็ได้ประชาสัมพันธ์สำหรับกลุ่มซึ่งอุบัติแรกๆเนี่ยโซนอีสานครับคุณวีรพัฒน์
ครับ
ที่พนมไพรนะครับเกิดขึ้นแล้วก็แพร่กันด้วย พาหะนำเชื้อนี่เป็นโคสัตว์สู่สัตว์นะครับของของเรายังไม่ต้องไปกังวลนะครับเดี๋ยว
ครับ
ส่วนของผู้บริโภคจะไปกังวลว่าเอ๊ะช่วงนี้งดกิน
กินไม่ได้มั้งอะไรเงี้ยนะฮะอืม
เออครับครับนี่ก็จะกลายเป็นการซ้ำเติมพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนะครับฉะนั้นเออยังบริโภคได้เหมือนเดิม
นี่กินเหมือนเดิมอืม
เออได้กินได้เหมือนเดิมแล้วก็เออขอเออผ่านรายการนะครับว่ารณรงค์เชิญชวน
ครับ
เอ่อเกษตรกรที่ต้องการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงเนี่ยนะครับสามารถติดต่อ ขอ ซื้อการประกันภัยคุ้มครองได้
ครับ
นะครับสำหรับธกสใกล้บ้านท่านแล้ววันนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจนี่นะครับนะก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ call center นะครับศูนย์ ข้อมูลข่าวสารหมายเลขศูนย์ สอง ห้ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า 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 นะเพื่อต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนี่ก็ถือโอกาสนี้นะครับได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับ อืมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรนะฮะเอ่อวงเงินหรือว่าความเสียหายที่ชดเชยให้กรณีที่เกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยคุณสมเกียรติ
ครับ ความเสียหายเนี่ยนะครับเนี่ยที่เกิดจากสามสาเหตุประการสำคัญนะครับเช่นเป็นอุบัติเหตุเนี่ยพาโคออกไปนะประสบเหตุรถชนขึ้นมาเนี่ยอันนี้คุ้มครองนะครับเหตุแรก
อ๋อ อ๋อครับ
กรณีภัยธรรมชาติสักสี่อุบัติการเนี่ยไฟไหม้ฟ้าผ่าน้ำท่วมลมพายุแล้วโคสูญเสียโคเสียชีวิตนี่ก็สามารถเคลมประกันได้
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับนะโคนะสุขภาพแข็งแรงได้รับผลจากการแพร่ระบาดของลัมปีสกินนะครับเจ็บป่วยล้มตายนี่ก็เคลมได้นะวงเงินตัวละ
อ๋อ
สามหมื่น บาทต่อตัว
สามหมื่นบาทต่อตัวอืม
นะครับใช่ครับนี่ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางคปภ.เองนะครับได้เชิญชวนนะครับบริษัทต่างๆนะครับอย่างกรณีโคเนื้อเนี่ยนะก็จะมีบริษัททิพยประกันภัยและก็สินมั่นคงนะครับเป็นผู้รับประกันภัย
ครับ โอ้โห
นี่ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เห็น ความสำคัญของภาคการเกษตรที่จะมาช่วยลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็ส่วนโคนมเนี่ยระยะเวลาคุ้มครองหนึ่งปีนะครับนี่ก็บริษัทอาคเนย์ซึ่งบริษัทต่างๆเนี่ยคปภ.นะครับก็จะเป็นผู้ดูแลนะแล้วก็นะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมตลอดจนการรับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆฉะนั้นแล้วนะครับผู้เอาประกันเนี่ยนะเมื่อขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์แล้วนะครับให้รีบติดต่อมายังธกส
อืมครับ ครับ
นะครับในเรื่องของการดูแลโคเพื่อให้ลดความเสี่ยง ส่วนนะที่ต้องประชาสัมพันธ์นอกเหนือจากนั้นก็คือว่าเอ้าแล้วภาระหนี้สินล่ะอันนี้นะไม่ต้องกังวลนะครับนะทางพนักงานเองนะครับกรณีที่มีอุบัติการแล้วท่านได้รับผลกระทบนะนะเราไม่ต้องการให้ท่านต้องมีความกังวลใจเรื่องภาระหนี้สิน
ฮะ ครับ
นะครับพนักงานธกสก็จะถือโอกาสนี้นะครับนำมาตรการของการปรับปลดลดขยายภาระหนี้ต่างๆนะครับเพื่อให้ท่านคลายความกังวลใจ ฉะนั้นในแง่ พี่น้องเกษตรกรนะผู้เลี้ยงโคทั้งโคนมและโคเนื้อเนี่ยนะครับนอกเหนือจากสดับตับฟังข่าวสารแล้ว วันนี้นะครับนะกรมปศุสัตว์เองได้รณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีนให้โค
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีปศุสัตว์ปศุสัตว์อาสาลงไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องความรู้ทางปศุสัตว์ให้ส่วนเรื่องเงินทุนเรื่องภาระหนี้สินต่างๆเนี่ยธกสก็จะเดินคู่ขนานกันไปเพื่อบูรณาการงานกันแล้วก็ให้ข้อมูลพี่น้องเกษตรกร
ครับ
แล้วเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้พี่น้องเกษตรกรจะเรียนรู้และปรับตัวเข้าทันกับสถานการณ์แล้วลัมปีสกินก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับว่าเป็นอุบัติการณ์นะการเฝ้าระวังนะครับครั้งนี้เป็นเรื่องของการแก้ไขคราวหน้าก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันและการป้องกันส่วนหนึ่งที่วันนี้ต้องได้รับเกียรติจากทางรายการก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยระบบการประกันภัยครับ
อืม ป้องกันอืม ครับครับซึ่งเราไม่มีใครอยากให้เกิดนะฮะคุณสมเกียรติฮะทีนี้คน
ทุก
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาเขาเริ่มเข้าใจคำว่าประกันนี่มากขึ้นขนาดไหนถ้าเกิดเทียบกับสมัยก่อนคุณสมเกียรติครับ
โอ้นี่นี่ถือว่าเอ่อเป็นการเปลี่ยนแปลงจากก่อนหน้านั้นเนี่ยครับเรื่องการประกันภัยเนี่ยโอ้ยากมาก
แพง ยากมากใช่
กว่าจะเข้าไปสู่การประกันชีวิตนะตัวคนแล้วเนี่ยนะ
ครับ
มาถึงพืชผลที่เป็นนะรายได้หลักๆเนี่ยนะครับรัฐบาลเองคปภ.ส่วนราชการต่างๆเนี่ยต้องให้ชุดความรู้
ครับ
แล้วก็มีช่วงที่รัฐบาลช่วยนะอาจจะเป็นบางช่วงที่บางพืชที่รัฐบาลสนับสนุนช่วยเบี้ย
ครับ
เกษตรกรช่วยบางส่วนธกสถ้าเป็นลูกค้าเราเราถือเอาระบบนี้เชิญชวนมาลองเลยเนี่ยเราออกเบี้ยแทนในบางโครงการพืชบางตัว
อ๋อ
พัฒนาการเหล่านี้ผมว่าสัก ห้าหก ปีมาเนี่ยนะครอบคลุมไปนะหลายพืชแล้วนะครับมีข้าวมีข้าวโพดนะครับมีลำไยนะครับแล้วก็เนี่ยล่าสุดนี่โค
ครับ ฮะ
นะครับโคนมแล้ววันนี้มาโคเนื้อนะระบบต่างๆเนี่ยผมคิดว่าวันนี้
โคเนื้ออืม
ในแง่การจัดการความเสี่ยงอย่างที่คุณพิรพัฒน์นำเรียนนะครับ
ครับ
เรื่องพวกนี้ไม่มีใครอยากให้เกิด
ใช่
ในขณะเดียวกันสภาพที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยนั้นภูมิคุ้มกันอย่างนี้แหละครับที่ถ้าเรามีแล้วเนี่ยเส้นทางวันชนวันฤดูการผลิตชนฤดูการผลิตหนึ่งในพืชหลักๆนะพี่น้องเกษตรกรไทยสามารถจัดสรรส่วนเหล่านี้นะครับมาเป็นการซื้อเบี้ยประกันนะครับไม่เกิดเหตุก็ถือว่าเราโชคดีนะครับนอกเหนือจากนั้นบางบางเรื่องบางราวเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาเราก็ยังบรรเทาความเสียหายได้มาก
ครับ อืม ครับ
นะครับนั่นก็เป็นหลักหนึ่งที่วันนี้พี่น้องเกษตรกรไทยเกือบทุกทุกพืชนะครับทุกพืชทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพืช นาข้าวนะครับพืชไร่พืชสวนนะแล้วก็วันนี้มาถึงระบบปศุสัตว์นะครับระบบประกันก็จะนำมาเรื่อยๆวันนี้แน่นอนครับการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็เห็นความสำคัญเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของธกสหน้าที่ของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ครับ อืม ครับ
แล้วถัดจากนั้นเนี่ยเราเห็นนะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากจากนั้นก็คือการบริโภคข้อมูลข่าวสาร
อ๋อ
นะครับเราก็พยายามย้ำเน้นว่าอย่างรายการนะที่ดีแล้วให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นปัจจุบันทันสถานการณ์อย่างรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเนี่ยนะจะเอาทุกรายการมาอัปเดตเนี่ยวันนี้เกษตรกรลูกค้าเรานะพนักงานก็จะประชาสัมพันธ์นะครับว่าให้เข้าถึงให้เข้าฟังรายการต่างๆก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเรื่องการบริหารการเงินบริหารภาคการเกษตรแล้วก็สถานการณ์สำคัญนะครับสถานการณ์เร่งด่วนต่างๆนะทางรายการก็จะมาอัปเดตให้ฟัง
ครับ อ๋อใช่ใช่ ครับ
ฉะนั้นลัมปีสกินก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นวาระของพี่น้องเกษตรกร
อืม
ผู้เลี้ยงโคที่จะต้องฝ่าวาระวิกฤตนี้ไปให้ได้แล้วเรามีความเชื่อมั่นครับวันนี้ระบบการ
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินเนี่ยระบบประกันส่วนตัวโคเนี่ยนะครับนอกเหนือจากประกันแล้ววัคซีนก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางกรมปศุสัตว์ก็ รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรไทยเข้าถึงครับ
ครับได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณสมเกียรติครับ
ครับ ครับผมด้วยความยินดีครับกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับคุณสมเกียรติกิมาวหานะครับรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับผมเฉลยคำถามครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำของธนาคารออมสินนะครับปีแรกคิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่คำตอบคือร้อยละ ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีพรุ่งนี้กลับมาบอกกันนะครับวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ